แตก ดาวอีก
อยู่ซ้ายมือพี่หนอนเต็มเลย
แตกดาวสามซ้ายมือดาวสามรีบรวย ดาวอีก
เฮ้ยน้องคายให้มันซ้ำพี่ซุป
130
สองตัวที่สองตัว
ดาวอีก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝาก Facebook Fanpage ผมไว้หน่อยนะครับ ก็ใครที่อยากดู live stream ทุกวันนะครับ ก็คือเวลาบ่ายโมงตรงถึง4โมง แล้วก็รอบดึกก็คือ5ทุ่ม ใครอยากดู stream หรือว่าไม่มีอะไรทำก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Facebook Fanpage HoySang นะครับ ก็อันดับแรกก็มาที่ค้นหา Facebook แล้วก็พิมพ์ว่า HoySang นะครับ พิมพ์ว่า HoySang ปุ๊บพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเลยปั๊บ แล้วก็กดไปแล้วก็มาที่หน้าเพจผมเลยปั๊บ แล้วก็ใครที่ กดติดตามแล้วหรือว่าค้นหามาแล้วนะครับ ใครที่อยากได้เสื้อนะครับ ตรงที่ผมปักหมุดไว้เห็นปะ ไอคือเนี่ยลิงก์ supporter ก็คือสามารถ กดมาได้เลยนะครับ กดมาแล้วเราก็กรอกอีเมลอะไรน่ะเหมือนเอาบัตรเหมือนแบบเรามีวอลเงินในวอลใช่ปะมันก็เหมือนแบบ เอา wallet อะ ใส่เลข wallet อะไรอย่างเงี้ยแหละเราซื้อของในเกม Free Fire อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเหมือนซื้อเหมือนกันซื้อกดลิงก์ใส่รหัสเหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างแบบฟอร์มก็คือใครที่กดครบ6เดือนแล้วนะครับ ก็สามารถมากรอกแบบฟอร์มรอรับเสื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนกดครบแล้วนะ ใครที่อยากได้เสื้อหรือว่าอยากได้สติกเกอร์เพจก็กด supporter มาได้ฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับ stream ทุกวันนะ ใครที่มาแล้วก็สามารถมาทักทายกันได้ มากดติดตามเพจผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผม
น้องไอซ์ครับน้องไอซ์
ครับ
เกมนี้เราจะเป็นที่หนึ่งอีกทีนึงน้องไอซ์พี่ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
คือ
เกมนี้เจอตึงไว้นะ
ไม่ตึงหรอกมีพี่หอยอ่ะ
อุ้ยพี่ตึงนะพี่หอยแล้วหนูอยากมีอะไรบ้างล่ะ
หนูอยากกดหน้าพี่หอยอ่ะ
เฮ้ยนี่หนูนี่เกินไปละกูวิ่งมีคนลงเฮ้ยมีตีไก่ลงมามีตีไก่ลงมาแจกคิวหลับตาเล่นยังได้เลยเกมเนี่ยกูบอกเลยไก่ไก่ เฮ้ย
เอาผมพี่หอยอ่ะ
บิวบาเลตบิวบาเลต
เอาไปเดี๋ยวไปดิ ขอบคุณ supporter ด้วยนะครับ นายพูดอะไรเดี๋ยวขอบคุณ supporter ด้วยนะครับ
ตัวมาพี่ตัวมา
จะต้องมาเล่นบาเลตกับพี่อ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้
มันโคโน่อยู่อ่ะ
ดาว
อ่ะ
ฮะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งไอ้เหี้ยสองตัว สองตัวท้ายอยู่นี่ไอ้เหี้ยพี่สวยลองขวายิงนะขวาตรงที่ผมตายสองตัวพี่
ขอบคุณด้วยนะครับ ไปไหนวะ ไปไหนแล้วไอ้บอล
ผมดูให้
อยู่บอลเลยบิวมันอยู่บอลมันอยู่บอลมันอยู่บอล
หลังนี้ หอยหลัง
ไอ้บอลไม่มีแล้วอะ
ขึ้นมาเอามาดิขึ้นมาเอามาดิ
คือไม่ได้พี่คนตัวแล้วเนี่ยมาเอาตัวนี้ก่อนดิ
คนละตัวกันเลยพี่
หมูหมู หมู พี่หอยสองตัวพี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว พันยาอยู่พี่
ฮะ
ไอ้เหี้ยเข้าหัวแล้วว่ะ
หายวะ
ไม่น่าลงมาช่วยเลยไอ้เหี้ย พี่ตำรวจมาช่วยยิงหลังก็ดิพี่อยู่โดนอยู่
แปลกอะไรอ่ะ เฮ้ย
พันยาพี่พันยาอยู่
ไอ้เหี้ยตายห่าหมด
หลังมาเข้ากำลังไปชุบเพื่อน
ตัวอีกนะมันเหลือตัวข้างหน้ามันนะครับมาชกพี่วิวมันอยู่หน้าบ้านพี่วิวอะ
เข้าไปเลยเข้าไปเราก็อยู่ เข้าเลยเราก็อยู่
บอส
มาดิ
เหี้ย
เฮียกูนัดเดียวด้วยบาเลตเมื่อกี้กูไม่ได้ฟุกนะ
มาดิเหี้ย
ใช่ใช่ไม่ได้ฟุ
เห็นไหมรีบอล
ขาดเหรียญ 200
กจริง
ไอ้วิวเอาบาเลตไปบาเลตไป
เองยังไม่มีเหรียญโอเคมาไหนอะโอเค
เอาไปสามอีกปะ
หอยขาหอย
เอาไปสามมา
โอ้ยดูเรื่องกันร้องดิ
เอาพี่เอาพี่เอามา
มารีบอลมา
หอยขา
เอา 6 4ไปสามมา
มีไอ้วอลมียาป่ะพี่
หนูค้างแล้วไอ้บัตรครบมึงไม่ชุบกูวะ
ลูก
โอ้
กูบอกว่ามันไม่มีเหรียญครับอีโง่เฮีย
ใครบอก
มันไม่เห็นเลยว่ามันไม่มีเหรียญเนี่ย
พี่วันขา
โอ้ย
ครับน้อง
นี่ครับน้องไอ้เหี้ย
อยู่ไหนพี่
หน้าข้างหน้ามึงข้างหน้ามึง
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไงข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วกูเองกูขอสไนชาร์จจริงหัวเวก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  ไข่ลานวะ
เฮ้ยใครหลากูวะไอ้เหี้ย
ไอ้บอลไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไอ้รีบอล
กูสองคนไม่ได้ไอ้เหี้ยบอลเอาไปไอ้เหี้ยเออ
กระโดดขึ้นหัวยาก่อนไว้ มีตัวเปล่าวะที่มันต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอยู่บิตตี้เลยไอ้เหี้ยไอ้หอสูงอยู่บิตตี้เอ้า
ไอ้มีตัวกำลังชุบ
อยู่เป็นที่เลยพี่สำรวยหอที่หนูชอบโดดอะ
ไปตรงนี้ตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
อยู่ไหนวะพี่วิว
บนหอเต็มเลยบนหอเต็มเลยพี่
หอสูงอ่ะด้านซ้ายมืออ่ะ
หอที่กูเคยอยู่นะ
เออเต็มเลย
ใช่
ไม่ขึ้นหน่อยเหี้ย
ใช่เหรอ
เออสองตัวเลย
Triple kill.
เห็นละ รอมันโผล่หัวอยู่อะ พี่รอมันดิ
เฮ้ยมันดาวเหรอ
แป๊บนะอายแป๊บนะอาย
น้องวงเต็มเลยวิวน้องวงเต็มเลยน้องวงเต็มเลยวิว
ตรงไหนอะ
เนี่ยมันยิงกูอยู่เนี่ยน้องวงข้างหลังข้างหลังมึงดักเลยเนี่ยตรงหน้าพี่ดักเลยดักเลยตีหนึ่งตีหนึ่งเดี๋ยวกูสเกลให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอ้กูไอ้เหี้ย
ได ได้เนี่ยยิงพี่กูยิงพี่ชายใหญ่กูเฮ้ยเฮ้ยกูโดน
ไอ้ดีบอลเนี่ยเอาตัวซ้ายมือก่อนดินี่บอลมันกำลังเข้าวงเนี่ย
น็อก
ซ้ายมือพี่อ๋อเห็นละ
ไหน
ไปไกลแล้วไปไกลแล้วเนี่ยซ้ายหน้าพี่เนี่ย
ซ้ายพี่ดาวซ้ายพี่ดาวพี่ขับไปซ้ำดิ
ดาวยังดาวยัง
ดาวแล้ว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 
Quadra kill.
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตัวบนนะกูต้องตีนผมอยู่นะ
ร้อยหนึ่งบอล
ผมมีตัวบนโค้งว่ะใช่ไหมหนึ่ง
ตายตรงนี้ดาวแล้วเหลือแต่ข้างบนมาลอยอย่างเดียวเลย
สวย
บอกว่านี่บอส ออกมาพี่บอส
สวัสดีพี่
ผู้หญิงที่นุ่นนะครับเอา รถผิด้
โอ ย เย้
หัวแตกไอ้เหี้ย
สัตว์เออ VS
ตายนะเพื่อนไม่ดึงตาย ไอ้นี่กูตายตรงไหนวะ
กูจะระเบิดที่
Rampage.
สายยิง
เต็มเลย
ตรงหนูเต็มเลยพี่ตรงหนูเต็มเลยตรงหนูเต็มเลย
พี่สายกดมา
ตายตรงไหนวะแดงเฮ้ยตรงไหนวะไอ้บอส
โอ้ยวอลที่ผมมาให้ปะ โอ้ยไอสัตว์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 พี่วิวไอวอลไอวอลพี่วิวไอวอลสวยพี่
ดาว
มีตัวชิปพี่วิวมีตัวชิปพี่วิวมีตัวชิปพี่วิวหลังหลังเข้ามา
สวย
ตายเฮีย พี่เก็บของเลย
หลังมาอีกบอกกูตายบอล กูทิ้งบอล
มันตายวงเหมือนกันมันตายวงเหมือนกันพี่เชื่อผมดิดาวพี่วิวดาวดาวพี่ดาวตัวชิปพี่ดาวแล้ว
โอเค
พี่ตำรวจนอกวงเป็นตัวหนึ่งอะพี่
ดาว
ของผมเนี่ย
เฮ้ยมันเดินทางซ้ายมือสองตัวสอง
ไอวิวตัวกำลังไปหามึง
พี่เอก้าบุกมาตรงไหน ตรงไหนมีคนมาหาตรงไหนล่ะ บอกจุดดิ บอกจุดด้วยตรงไหนมีคนมาหาจะได้รู้
ออกมา บ้านมึงเนี่ยตรงม้าเนี่ยมึงไม่เห็นเนาะ เอามึงไปตรงนั้นได้เมื่อไหร่วะ
ไม่มีคนมานอกวงมีคนมานอกวง รถจี๊ปไปนอกวงหลังพี่บวย
พี่ไม่มีปืนไกลกูเล่นคิดคู่อยู่
ตาย
โอ้ยเฮียกูจะตาย
เหี้ย พี่บวยตรงตอนพี่ตุ่มเลยเป็นตัว ดาว รถพี่ติดดาววง ไว้ได้วง แปดตัว
วิวว่าวิว
ดาวอีก
อุ้ยเฮียโหลพี่ช่วยผมได้พี่ช่วยผมได้
มีลูกเดียวพี่รวยเปียบอกว่าขอยว่าดิ
มีสอง
พี่ช่วยผมได้พี่
มา
วิวเดี๋ยวกูจะไปชุบมันครบไปหน่อยนะ
เอ็นมีตัวเดียวเฟมันชุบไม่ได้แล้วมันไปหามันแล้วน่ะ
ชุบไปสองคน
โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมาแล้วสองตัวตรงผม
ไม่กูจะชุบตู้กูจะไปตู้
เหลือสองตรงผมเหลือสอง
ดาวหนึ่งพี่รวย
สวยพี่กูมีเหรียญไงพี่มีเหมือนระวัง พี่อยู่ป้อมไม่ชอบ
ดาวอีก
เฮียสวยพี่
ส่งมาดาวหมดแล้ววิว
มันมีตัวหนึ่งมีทุบมันอยู่
สวยพี่สวยตัวหนึ่งเหลือสองพี่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเกมนี้เอาจัดอ่ะเฮีย
ไม่สวย เจ้าเข้าใจเรื่องการตุ๋ยหลังหรือเปล่า
แตก ดาวอีก
อยู่ซ้ายมือพี่มาเต็มเลย
แตกดาวต่างซ้ายมือดาวต่างพี่รวย ดาวอีก
เฮ้ยน้องขายให้มันซ้ำพี่ซุป
130
สองตัวที่สองตัว
ดาวอีกโดนอีก
ตัวพี่บอลสองตัวพี่บอลสองตัว
ตัวเองมาต่อตัว เอาเลย
พี่ตัวนึงพี่ตัวนึงพี่ตรงหนูตรงหนูหลังวอหลังไอ้วอหลังไอ้วอพี่สำรวย
พี่วันมี
ไว้
มาดิเฮียคิดคู่เนี่ยมาดิ
มาดิต่อ
เฮียมาดิ
ยิงมาในอย่างคม
มาดิ
ยิงมาในอย่างคม
บอกแล้วเป็นไปตามแผน
เกมนี้ที่หนึ่งเขาบอกเกมนี้ที่หนึ่ง1,000 ดาวและกูทำได้ด้วยขออนุญาตนะครับ1,000 ดาวมาครับ1,000 ดาว เพลงนี้ต้องมาละ We are the champion again. We the champion ไหนครับ1,000 ดาวเฮ้ย10,000ก็ถูกแล้วระเบิด10,000เลยเฮีย18 ตัวมีคนบอกที่1 10 คิวกดซับด้วยไหนครับไหนมีคมๆอะไรครับไหนดาวไหนของผมอยู่ไหน อยู่ไหนครับ
วิวเป็นไง